วันนี้ต้องบอกว่าน้ำลดหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความจริงก็ปรากฏขึ้นที่หาดใหญ่สงขลานั่นเองนะฮะ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นนะฮะต้องสรุปเป็นสามพยางค์ว่าพังยกเมืองนะครับ นี่คือคำนิยามที่เราให้กับหาดใหญ่ในวันนี้ ย้ำอีกครั้งว่าพังยกเมืองคราวนี้จะเยียวยากันอย่างไรวันนี้คือวันแรกที่น่าจะใช้คำว่าเข้าสู่เฟสของการเยียวยาแล้วก็การฟื้นคืนสภาพให้เมืองกลับมาสู่สภาวะปกติแต่ไม่ใช่ว่าลดทุกที่แล้วทุกที่ปลอดภัยแล้วนะฮะบางที่ยังถือว่าท่วมอยู่และบางที่ยังท่วมหนักอยู่แต่ภาพโดยรวมวันนี้น้ำลด วันนี้มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วสิ่งที่เป็นการฮีลใจคนหาดใหญ่ก็คือได้เห็นพระอาทิตย์ฟ้าเปิดวันแรก มีแสงพระอาทิตย์มาหลังจากที่อยู่ภายใต้สถานการณ์คือฝนตกหนักแล้วฟ้าปิดติดต่อกันมาหลายวันนะฮะ คือจริงๆแล้วถ้าให้ไปดูภาพเปรียบเทียบกันหน่อยก็ได้นะครับเปรียบเทียบกับเมื่อสองวันก่อนนะฮะเปรียบเทียบดูนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่า ภาพของความเสียหายเมื่อ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด นั้นเนี่ยคือความแตกต่างมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือภาพที่บิ๊กซีหาดใหญ่ เราเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าความแตกต่างว่าความลดลงของน้ำนั้นแตกต่างกันอย่างไรสนามกีฬาจิรนครครับสองวันที่แล้วยังเป็นบ่อน้ำขนาดยักษ์วันนี้เราได้เห็นพื้นสนามซึ่งจริงๆเป็นสนามหญ้าแต่ว่าก็ตายหมดเรียบร้อยแต่ว่าได้เห็นแล้วว่าน้ำลดลงในระดับหลายเมตรพอควรนะฮะจากสถานที่หลักๆที่เราเลือกมานะครับคุณผู้ชมครับอาจจะอย่างไรก็ตามพอน้ำลดเนี่ยสิ่งที่ปรากฏเลยเห็นชัดมากๆคือความเสียหายของตัวอาคารห้างร้านบ้านเรือนทรัพย์สินต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่าตกใจก็คือรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เกินหลักพันคันครับคุณผู้ชมครับ นี่คือพังยกเมืองของแท้อย่างแรกที่เห็นชัดนะฮะคือยานพาหนะของผู้คนจักรยานยนต์รถยนต์มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะนอกจากนี้ชาวบ้านอีกหลายคนยังบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าน้ำมาเร็วมากไม่ทันตั้งตัวไม่สามารถที่จะเก็บข้าวของได้เลยสักชิ้นนะฮะแล้วน้ำมามากกว่าที่คิดจนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างนั้นจมอยู่ใต้น้ำบ้านชั้นเดียวไม่ต้องพูดถึงฮะ ไปหมดทั้งชีวิตจริงๆผมถึงบอกว่าพังยกเมือง สิ่งที่รู้สึกตามมาหลายคนจุกอกไม่รู้ว่าสมัยหน้าจะเลือกใครมาดูแลประชาชนดีนะเพราะว่าตอนหาเสียงมาขอคะแนนกันแต่ว่าพอชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยกลับไม่มีใครเหลียวแลต่อให้มีเงินเยียวยาประมาณ เก้าพัน บาทใช่ไหมฮะก็ไม่พอที่จะนำมาฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ ลองฟังเสียงบางส่วนจากชาวบ้านครับ
ยังเลยยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอย่างไร
มันมืดแปดด้านเลย
มันมืดไปเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้นี่คือที่บ้านนี่คือจะทำยังไงต่อไปครับ
รื้อทิ้งหมดเลยครับเพราะมันเก็บอะไรไม่ได้แล้ว
เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
ใช่
มันไม่รู้อะนะน้องนะ เพราะว่าคือ ทุกวันนี้เราก็หาตังค์ยากนะรถจมน้ำอีกแล้วเราจะซ่อมกันยังไง ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาจะจะจ่ายเราเก้าพันเราก็ไม่คุ้มหรอกนะ จริงๆคือทุกคนหมดตัว
อีกฟากหนึ่งคือผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ในบ้านนะฮะอยู่ในตัวอาคารมานานหลายวันเนี่ยวันนี้นี่ครับเริ่มเห็นภาพคนที่อยู่ในบ้านมาประมาณสามวันคือปกติแล้วเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาคือชาวหาดใหญ่จากที่เคยเจออุทกภัยมาเนี่ยเขาพอจะอยู่ได้เพราะว่าสภาพของหาดใหญ่นั้นเนี่ยฝนตกลงมา ไม่เกิน สองถึงสาม วันเขาพอจะอยู่กันได้แล้วมันไม่เคยนานกว่านั้นนะฮะปรากฏว่าครั้งนี้มันนานกว่าที่คิดทำให้ประมาณสามวันคุณจะเห็นได้ครับทุกคนมาด้วยหลักเดียวกันคือหลักสามวันไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือที่จะเกิดขึ้นนานกว่านานกว่าสามวันนานกว่าสองวันประมาณนั้นนะฮะ สองถึงสาม วันพูดง่ายๆคือทุกคนมาเนี่ยอดมาแล้วประมาณสามวันนะฮะต่างคนวันนี้ต่างมาพร้อมกับความไม่มั่นใจด้วยอีกอย่างหนึ่งคือลากกะละมังลอยน้ำมาลากทุกอย่างที่พอที่จะบรรทุกน้ำแล้วก็อาหารกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้แล้วก็ไปอยู่ในบ้านกันต่างคนต่างเอาให้เยอะที่สุด ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะทุกคนก็ไม่มีใครเชื่อมั่นอะไรอีกแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันสลายไปหมดแล้ว เอาเข้าไปให้เยอะที่สุดเพราะไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ฝนจะกลับมาตกอีกหรือไม่หาก หนึ่งถึงสอง วันนี้ฝนกลับมาตกอีกครั้งเนี่ยมวลน้ำจะไหลเข้ามาเป็นรอบที่สามหรือเปล่าฟังชาวบ้านช่วงนี้ฮะ
ไม่ได้กินเลยค่ะ ตั้งแต่น้ำท่วมก็คือขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ไม่ได้กินเลย เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากแล้วเขาเขาเอาอะไรมาส่งให้ไม่ได้ด้วย
เออ ที่บ้านเราก็ไม่มีวัตถุดิบอะไรทำอาหารได้เลย
ใช่ไม่มีไม่ได้เตรียมตัวเลย ปีนี้น้ำมาเร็วมาก
ออกมาจากซอยสันติราษฎร์หน้าอำเภอ
เออเออแล้วรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มีแจกอาหารน้ำดื่ม
อ๋อเขาบอกกันมา
เขาบอกกันมา
ใช่ใช่ครับให้เดินมาแถวนี้
เออวันนี้เป็นวันแรกที่ลุยออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เป็นวันแรก
เราที่ที่ที่เราอยากได้กลับไปที่บ้านมีอะไรบ้าง
มีน้ำแล้วก็พวกของกินเนี่ย
อ่ะอย่างไรก็ตามวันนี้นะครับเมื่อช่วงเที่ยงเพจ Facebook ของเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยออกมาโพสต์ขอโทษประชาชนทุกคนที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแจ้งเตือนนะฮะแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแจกอาหารที่ล่าช้าแล้วก็ให้เหตุผลบอกว่าทางเทศบาลนั้นรับบริจาคมาจากต่างจังหวัดทำให้ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานพออาหารมาถึงเทศบาลเนี่ยก็ดึกมากแล้วประกอบกับไม่มีไฟฟ้าระดับน้ำยังคงสูงรวมถึงไหลแรงมากทำให้การขนส่งอาหารนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากก็เลยต้องนำอาหารมาแจกอย่างเร่งด่วนในเช้าวันนี้เราก็เลยได้เห็นเช้าวันนี้อาหารเต็มไปหมดเลยเพราะเพิ่งเอาออกมาได้นะฮะ เรื่องที่หลายคนตั้งคำถามเอาไว้วันนี้เจอหมดทำไมคนหาดใหญ่ไม่อพยพหนีน้ำล่ะเรื่องนี้ใครหลายคนหลายจังหวัดตั้งคำถามนะฮะทำไมคนไม่อพยพหนีน้ำเนาะเออ เอส เอ็ม เอส ก็ส่งเตือนสามวันเจ็ดข้อความนะฮะแล้วก็ยังมีสถานการณ์รอบข้างที่น่าสังเกตเห็นอ่ะลองดู เรื่องนี้มีสาเหตุมาจากคำยืนยันของนายกแป้น หรือว่านายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ เจ้าตัวจะลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงที่เริ่มฝนตกหนักแล้ว แล้วก็เกิดน้ำท่วมรอบแรกตั้งแต่ช่วงศุกร์ที่แล้วนะฮะ แล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าเอาอยู่น้ำไม่ท่วมหาดใหญ่แน่นอน แล้วคำพูดนี้ถูกเผยแพร่ใน TikTok ของเทศบาลนครหาดใหญ่ย้อนไปดูพร้อมกันนะ
สภาพน้ำลดลงมาเยอะนะครับยังรับได้อีกมากมายนะครับไม่ต้องกลัวครับ เมื่อคืนนะครับฝนตกหนักในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เทศบาลหาดใหญ่เราระดมกระสอบทรายมาเพื่อให้ประชาชนในพาสว่างนะครับน้ำไม่ให้เข้าบ้านเป็นการเฉพาะหน้าก่อนนะครับซอยของพาสว่างเป็นที่ น่ากลัวทุกปีนะครับเพราะน้ำจะท่วมและไหลเข้าบ้านเครื่องนะครับ
กำลังเร่งระบายน้ำในเมืองครับ
ครับโอเคครับน้ำไม่ไม่ขึ้นไม่น่ากลัวนะครับตอนนี้
ครับตอนนี้เอาอยู่ครับท่านนายกครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่นะครับตอนนี้เรายังเอาอยู่นะครับ
ครับผมครับผม ครับ
ไว้ใจในเทศบาลนครหาดใหญ่ครับผม
ครับผม
คือพอมีคลิปออกมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะคือประชาชนก็บอกว่าก็เชื่อมั่นในตัวเทศบาลนครซึ่งเป็นหน่วยงานส่วนท้องถิ่นที่ดูแลตรงหาดใหญ่ ดูแลตรงนั้นเลยเนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นคือคุณฝ้ายสดานันท์นะฮะเป็นหนึ่งในประชาชนที่ออกมายืนยันบอกว่าสาเหตุที่ชาวหาดใหญ่หลายคนนั้นไม่ได้อพยพออกมาอยู่ในที่ที่ควรจะออกมาอยู่คือหนีน้ำท่วมออกมาเพราะว่าเชื่อในคำกล่าวอ้างของผู้บริหารท้องถิ่นว่าเอาอยู่ทำให้ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดไปคืนวันศุกร์ที่น้ำท่วมรอบแรกที่เป็นน้ำป่าไหลลงมาจากเขาเนี่ยตอนเวลาประมาณสามทุ่มที่พื้นที่คอหงนั้นขึ้นธงแดงแล้วฮะแต่เทศบาลนครหาดใหญ่นั้นยืนยันว่าควบคุมได้ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงห้านาทีเท่านั้นน้ำก็ทะลักเข้าสู่เขตเมืองตามถนนสายหลักนะฮะ ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเทศบาลนครหาดใหญ่ถึงจะประกาศขึ้นธงเหลืองยังเหลืองอยู่ด้วยก่อนที่จะยกเป็นแดงในระยะเวลาห่างกันไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นฮะจนเกิดสภาวะโกลาหลย้อนกลับไปศุกร์ที่แล้วชาวบ้านแทบไม่มีเวลาในการเตรียมอพยพหรือว่าขนของขึ้นที่สูงเลยลองฟังช่วงนี้ดูฮะ
ฝ้ายและคนหาดใหญ่ เชื่อใจ ทีมเทศบาลนครหาดใหญ่ เราเลยไม่ได้อพยพ เราเตรียมตัวไม่ทันเราตั้งตัวไม่ทันการประกาศธงของเทศบาลเนี่ย ที่เป็นธงเหลือง และก็ธงแดง ระยะเวลาห่างกันไม่กี่ชั่วโมงค่ะ และการประกาศธงแดงหรือฉุกเฉินนะคะ ประกาศตอนช่วงกลางคืน มันไม่สามารถที่จะออกไปได้ไม่สามารถที่จะหนีทันและถ้าถามว่าคนหาดใหญ่ไม่เตรียมตัวเหรอ เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวระดับหนึ่งนะคะ เพราะคำเดียวค่ะไว้ใจเทศบาลหาดใหญ่คนหาดใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีความมั่นใจกับเทศบาลหรือว่าท้องถิ่นมากๆนะคะ
อืมนี่คือคำพูดส่วนหนึ่งนะฮะของชาวบ้านที่หาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้เราไปกันต่อนะขณะที่เมื่อคืนนี้คุณเปิ้ลนาครหนึ่งในจิตอาสาที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับขับเจ็ตสกีเข้าไปช่วยสองจิตอาสาอันนี้คือเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะสองจิตอาสาที่ติดอยู่กลางแม่น้ำเชี่ยวหลังจากเจ็ตสกีนั้นท้องแตกแล้วก็กำลังจะจมลงตอนแรกคุณเปิ้ลเนี่ยคิดว่าหนึ่งในอาสาที่ช่วยมาคือนายกแป้นซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีของนครหาดใหญ่อะที่ลงไปช่วยเหลือประชาชนนะก่อนจะมารู้ทีหลังว่าคนที่ช่วยมาก็เป็นนายกเทศมนตรีเหมือนกันแต่ไม่ใช่หาดใหญ่ฮะเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองปากพูนที่นครศรีธรรมราชเดินทางข้ามจังหวัดมาช่วยเหลือประชาชนในหาดใหญ่เหตุการณ์นี้ทำให้คนหาดใหญ่ก็พากันตั้งคำถามว่าอ่ะแล้วตอนนี้นายกแป้นอยู่ที่ไหนคือนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนจนกระทั่ง Facebook ของมูลนิธิเส้นด้ายหาดใหญ่เปิดเผยคลิปภาพนายกแป้นตอนนี้ปรากฏตัวออกมาแล้วกำลังยืนพูดคุยอยู่กับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะฮะลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์เมื่อวานนี้อย่างไรก็ตามอีกคนหนึ่งที่ถูกชาวบ้านตั้งคำถามแบบหนักๆก็คือท่านรองพิพัฒน์เอง ชาวบ้านเดินเข้าไปสอบถามว่า ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนมันเกิดอะไรขึ้นท่านรอง ทำไมถึงไม่มีสัญญาณมือถืออะไรเลยไม่มีการแจ้งเตือนทำไมทุกอย่างมันมืดบอดไปหมด แล้วชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ชาวหาดใหญ่นั้นต้องเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้ในปีนี้เนี่ยเพราะว่าการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมที่ล่าช้าชาวบ้านเตรียมตัวไม่ทัน ฟังบทสนทนาช่วงนี้ระหว่างชาวบ้านกับท่านรองนายกฮะ
ย่านมันจมอะครับ
มันไม่จบแต่ว่าผมมาตอบไม่ได้บอกว่าผมไม่รู้ไม่เข้าใจที่ตอนนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่เลยนี่
เพราะถ้าไม่มีการสื่อสารนะ มัน
มันตาย
แบบนี้ครับ
ตุกตุก
แต่ถ้าสื่อสารกันได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกคนเก็บข้าวเก็บของได้หมดเลยไอ้นี่ทุกคนเนี่ยมืดบอดหมดเลย
เบื้องต้นต้องไปถามนายกแปนก่อน
นายกแพนนี่ลงรองทานนั่น
ไม่ใช่ผม คนละภาค
มาคน คน
นี่แหละฮะ นายกแป้นน่ะจริงตอนแรกนะฮะที่ติดต่อได้ทางโทรศัพท์นายกแป้นก็บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยได้มีการตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วตามประกาศตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินท่านนายกแป้นก็บอกว่าต้องไปถามท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วณตอนนั้นนะนะตอนนี้เริ่มเริ่มโยนกันไปเริ่มโยนกันมานะฮะแผนเรื่องการสื่อสารวันนี้ผมพูดไปในออนไลน์ไปย้อนดูกันได้ในจะซัดความจริงด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้จะมา หาแพะรับบาปเป็นใครนะฮะเรากำลังพูดถึงระบบกันอยู่ ส่วนที่วิจารณ์บอกว่ารัฐบาลทำงานล่าช้าอ่ะ ไปที่ท่านนี้ฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีเกษตร ได้รับการแต่งตั้งจากท่านนายกให้ดูแลจังหวัดสงขลาด้วยแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถานการณ์ตามมติของที่ประชุมครม.อีกต่างหากนะฮะท่านก็บอกว่า ปฏิเสธนะอย่าไปถามท่านนะ อย่าใช้คำว่าอย่าใช้คำอย่าใช้คำว่าผิดพลาดอ่ะพูดง่ายๆคืออย่าใช้คำนี้หรือว่าไปถามท่านว่าบริหารล่าช้าอ่ะคำนี้ใช่ บริหารล่าช้าท่านบอกว่าอย่าใช้คำนี้ แล้วย้ำว่าตัวเองเนี่ยทำงานเกือบตลอดเวลานอนตีสองตื่นตีห้าประชุมทุกวันอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องยืนยันว่ารัฐบาลนั้นเร่งเต็มที่จุดที่เข้าไม่ได้ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์บินเข้าไปแล้วก็ขนส่งของช่วยเหลือประชาชนอย่างวันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์เส้นทางให้นำเรือแล้วก็อาหารนั้นเข้าไปถึงบ้านชาวบ้านให้เร็วที่สุดแล้วก็เปิดเผยถึงกรณีสั่งทุบรถตู้หลวงที่จอดขวางบนสะพานบอกว่าเป็นความจำเป็นเพื่อเปิดทางช่วยประชาชน แล้วก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญว่าหลังจากนี้ห้ามนำรถขึ้นไปจอดบนสะพานเป็นอันขาดในช่วงน้ำท่วม ฟังท่านรองนายกธรรมนัสพูดหน่อยครับ
มันมันกีดขวางอันนี้นี่เป็นเป็นบทเรียนนะครับต่อไปนี่ต้องห้ามจอดรถบนสะพาน
หลายคนบอกโหมันสายเกินไปไหมคะเนี่ยเขตแปดเดือดร้อนมากเลย
มันไม่ไม่อย่าพูดอย่างนี้อย่าใช้คำว่าสายกันไปเราทำงานกันไม่มีหยุดเลยเมื่อคืนผมก็นอนตีสองผมอยู่ตรงนี้พื้นที่เนี่ย ผมนอนตีตีสองตื่นตีห้าเนี่ยเพื่อมาประชุมและสั่งการเนี่ย นะสถานการณ์มันเข้าไปไม่ได้น้ำมันเชี่ยวนะครับเรือมันเข้าเมื่อคืนนี้เรือศูนย์ลำลำหนึ่งเราต้องไปกู้เรือออกมานะครับ นะครับนั้นนำเสนอข่าวเนี่ยรบกวนว่าอย่าเบี่ยงเบนความเป็นจริงในพื้นที่นะครับผมอยู่ในพื้นที่ผมรู้ดีนะครับ
อืม อ่ะขณะที่ Facebook Page ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ากรมนภาคสี่ส่วนหน้านะฮะ โพสต์ข้อความแจ้งเตือนประชาชนบอกว่าขอความร่วมมือจากเจ้าของรถทุกคันนะครับที่จอดกีดขวางทางจราจรในพื้นที่หาดใหญ่กรุณาเคลื่อนย้ายรถไปจอดที่จุดอื่นในทันทีประกาศวันนี้ นะฮะ เขาสตาร์ทติดก่อนหรือเปล่าอ่ะเขาสตาร์ทติดไหมตรงนี้ มันจะย้ายให้ช่วยกันเข็นไปทั้งจังหวัดเลย หรือว่ายังไงดีฮะที่มันคว่ำอยู่นี่คือให้พลิกเองเหรอหรือยังไง อ่า อ่ะรถยนต์ของท่านดูประกาศหน่อย เนื่องจากรถยนต์ของท่านกีดขวางการปฏิบัติภารกิจของทีมกู้ภัย ทำให้ไม่สามารถเข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ ผู้ใช้โซเชียลก็เข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมากคือประกาศดังกล่าวนั้นมันสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือเปล่าก็ต้องดูด้วยมันมีใครอยากจะให้รถเขาเป็นอย่างนี้เหรอฮะ มันไม่มีใครอยากจะให้รถเขาเป็นแบบนี้ บวกกับ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูน้ำท่วมเชียงใหม่ที่ดัชนีชี้วัดน่ะดัชนีชี้วัดน้ำท่วมเชียงใหม่ที่เขาจะไม่ทำให้เกิดขึ้นอีกเลยคือสภาพของรถที่พังนะฮะ ที่หาดใหญ่อาจจะยังไม่ได้ set standard เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ แล้วก็ไม่มีใครอยากจะไปจอดตรงนี้หรอกฮะทุกคนอยากให้รถของตัวเองนั้นปลอดภัยหมดนะครับ แต่พอมาประกาศวันนี้ในวันที่ต้องการที่จะเคลียร์เจ้าของรถบางทียังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำ เอ่อแล้วเจ้าของรถบางคนทราบว่ารถอยู่ตรงไหนไปถึงปั๊บเคลื่อนยังไงดีเข็นหรือเปล่า สตาร์ทไม่น่าจะติดเพราะว่าอยู่ในน้ำมานานคือมันไม่ได้สอดคล้องต้องกัน เจ้าของรถก็คือผู้ประสบภัยคนหนึ่งที่ตอนนี้ก็บางส่วนกำลังสารสารวนอยู่กับเรื่องอื่นที่มันจำเป็นมากกว่าการที่จะเคลื่อนย้ายรถของตัวเอง นะฮะ อันนี้ก็คือ จะเป็นความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าพูดแล้วล่ะเพราะว่าท่านบอกว่าอย่าเบี่ยงเบนประเด็น อย่าเบี่ยงเบนจากความเป็นจริง นะ คราวนี้น้ำท่วมนั้นตอนนี้น้ำแม้จะลดลงหลายจุดแล้วนะฮะชาวบ้านชาวช่องก็สำรวจความเสียหายแล้วนะครับว่า สิ่งที่เป็นสิ่งของของตัวเองนะอะไรมัน พังเสียหายไปบ้างดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News